บันทึกไทยเบฟหน้านี้ การรณรงค์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ โครงการรณรงค์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ ร่วมสร้างความเข้มแข็งเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมปลอดบุหรี่อย่างจริงจัง โดยเฉพาะในที่สาธารณะ โรงเรียน และศาสนสถาน
วัดหรือที่ศาสนาต่างๆเนี่ยเป็นสถานที่ที่ต้องปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย เพราะว่าเป็นที่ที่มีคนเนี่ยมารวมอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าคนหนึ่งคนใดสูบคนเดียวเนี่ยคนอื่นที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยก็จะได้รับเท่ากันหมดเลย ซึ่งทำให้เป็นผลเสียต่อสุขภาพ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งที่ปอดหรือมะเร็งที่อวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะผิวหนังหรือผู้ชายเนี่ยนะทำให้สมรรถภาพภาพทางเพศเสื่อมด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงได้มาร่วมรณรงค์กับสามศาสนา
ทางสมาพันธ์จึงได้ยกย่องพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นบุคคลต้นแบบการรณรงค์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่
วัดเนี่ยจึง ได้ร่วมมือกับหลายๆฝ่ายองค์กรต่างๆทีนี้ในเรื่องนี้เป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์สังคมคิดว่าการป้องกันเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วให้คนเนี่ยลดจำนวนในการสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นความร่วมมือที่เราได้ทำศาสนสถานให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ด้วยสามวิธีหนึ่งสอนให้รู้สองทำให้ดูสามอยู่ให้เห็น ก็จะมีความหมายมีอิทธิพลต่อสังคมมาก
ก็บุหรี่เนี่ยเป็นสารที่เป็นพิษภัยต่อสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ทำร้ายทั้งตัวเราเองและคนที่ใกล้ชิด เพราะฉะนั้นเลิกบุหรี่ซะเถอะนะคะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน